กฏแห่งกรรมเรื่อง บูชาความสุขกินดีอยู่ดีไม่มีขอบเขต คำว่าวัตถุในที่นี้หมายถึงความสนุกสนานเพลิดเพลินหรืออร็ดอร่อย ที่จะได้มาจากวัตถุนั้นๆ ซึ่งเขาเรียกกันอย่างไพเราะเพราะพริ้งว่าการกินดีอยู่ดีที่ไม่มีขอบเขต เสียดายที่ว่าคนที่มีอายุเพียงยี่สิบปีเศษๆก็จะเห็นความแตกต่างระหว่างยุคได้น้อย ไม่เหมือนคนที่มีอายุหลายๆสิบปีขึ้นไป สมัย เจ็ดสิบแปดสิบ ปีมาแล้วเขากินอยู่กันอย่างไรในสมัยนั้น กินอยู่อย่างไรในสมัยนี้กินอยู่อย่างไร สมัยโน้นเล่นหัวกันอย่างไร มาสมัยนี้เล่นหัวกันอย่างไร มากมายหลายๆชนิด นี่มันแตกต่างกันแทบจะเป็นหน้ามือเป็นหลังมือ ถ้าเลยต่อไปตั้งอีกหลายร้อยปีก็ยิ่งมีความแตกต่างกันมากยิ่งขึ้น ถ้าได้ศึกษาจากประวัติศาสตร์บ้างจากโบราณคดีบ้าง ก็ขอให้ศึกษาเพื่อให้รู้สิ่งเหล่านี้ดู จะเพิ่มความเข้าใจในเรื่องยุคสมัยกว้างขวางยิ่งขึ้นไปอีก ตัวอย่างง่ายๆเช่นว่าทำไมปัจจุบันวัดวาอารามพระวิหารเจดีย์อะไรที่สวยงามใหญ่โตมโหฬาร เกิดขึ้นในรูปอย่างที่เราเห็นกันเหลืออยู่เดี๋ยวนี้ซึ่งในสมัยนี้ไม่เกิดอย่างนั้น หรือ จะไม่เกิดเลยก็ว่าได้ เพราะว่าในสมัยโบราณนั้นเขามีการบูชาความสุขทางจิตวิญญาณรู้สึกเป็นสุขใจเมื่อได้ทำบุญทำกุศลแล้วหรือมีความสุขสงบเย็นในทางจิตวิญญาณของตน ฉะนั้นสิ่งเหล่านี้จึงเกิดขึ้นในรูปแบบหนึ่งพอมาถึงสมัยนี้มนุษย์ต้องการความสุขทางสัมผัสมากยิ่งขึ้น เพราะฉะนั้นอะไรเกิดขึ้นดูสิมันจะเกิดมีเป็นสถานที่ที่ให้ความเพลิดเพลินความบันเทิงต่างๆมากมายอย่างเช่นโรงหนังโรงละครแม้ที่สุดแต่อนุสาวรีย์ที่ยั่วยุให้คนเราทั้งหลายรักในชาติรักในประเทศก็มีมากมาย ไม่เหมือนกับสมัยยุคก่อนซึ่งอยากจะให้มันเลือนให้มันลบเลือนไปเสีย ให้อภัยกันไปเสียไม่เอามานึกคิด สมัยนี้เราจะมัวยั่วยุให้โกรธชังกันตลอดนี่เป็นเรื่องทางวัตถุ ไม่ใช่เรื่องทางจิตวิญญาณแต่อย่างใด แม้จะเป็นที่ระลึกทางจิตใจได้บ้างแต่ก็เป็นเรื่องทางวัตถุเท่านั้น พอมาพูดถึงเรื่องการกินอยู่ในบ้านเมืองในบ้านเรือน การมีบ้านมีเรือนอะไรต่างๆแล้ว ก็ผิดกันไกลลิบล้วนแต่แสดงว่า เห็นแต่วัตถุอย่างเดียว มีลูกมีหลานก็อยากให้มีหน้ามีตา มีเกียรติยศ มีชื่อเสียง มีอะไรต่อมีอะไรมากมาย แม้การประกวดความงดงามเหล่านี้ ก็เพื่อที่จะต้องขายได้ราคาแพงๆมากๆอย่างนี้ ซึ่งสมัยก่อนนั้นเป็นเรื่องของความไม่เหมาะสมในการกระทำอย่างนี้ ซึ่งจะเอาเด็กรุ่นสาวมาแสดงอะไรต่อมีอะไรชนิดที่แสดงกันอยู่อย่างที่เห็นกัน เขาเรียกกันว่าไม่เหมาะไม่สม จะเรียกว่าลามกอนาจารก็ว่าได้ คนผู้สูงอายุมากๆ เมื่อเห็นลูกหลานไปยกแข้งยกขาสูงๆ อยู่ในจอทีวี มักจะมองเป็นรูปแบบของความไม่เหมาะสมเสียมากกว่า อย่างนี้เป็นต้น ลองเปรียบเทียบความต่างกันของจิตใจอย่างนี้ดูบ้าง แล้วจะมีความรู้สึกแตกต่างกันเช่นกัน ทั้งหมดนี้เป็นผลของการศึกษาที่เป็นทาสของวัตถุนิยมทั้งสิ้น ที่มันเกิดความนิยมอย่างนี้ขึ้นมาได้ ไม่มีการศึกษาแขนงใดที่เป็นไปเพื่อความสว่างไสว ทางจิตวิญญาณโดยตรง มีคนเคยเสนอในที่ประชุมบางแห่งในเรื่องอย่างนี้ ก็เกิดการหัวเราะเยาะเย้ยอยู่ในจิตใจ แล้วก็ถูกคัดค้านเสียงแข็งในทำนองที่ว่ามันไม่มีที่ว่าง มันไม่มีช่องใดๆ ไม่มีโอกาส ไม่มีความเหมาะสมที่จะเอาเรื่องอย่างนี้ ใส่เข้าไปในระบบการศึกษาในยุคปัจจุบันนี้ ไปคิดอย่างนี้และนี่แหละ คือหายนะของสถาบันฆราวาสในโลกทั้งโลกนี้ คือจัดการศึกษาให้เป็นทาสของวัตถุนั่นเอง จงมองดูต่อไปถึงการกระทำที่ทำอยู่ในยุคปัจจุบัน เป็นการเร่งระดมช่วยกันล้างผลาญทรัพยากรทางธรรมชาติอย่างเร่งด่วน เร่งระดมมือกันทุกมือในโลกใบนี้เพื่อทำลายให้มันหมดไปโดยเร็ว มีบางคนเรียกว่า วิศวกรรมหรือเทคโนโลยี หรืออะไรที่บูชากันนั่นแหละ นั่นคือเครื่องมือที่จะล้างผลาญทรัพยากรของธรรมชาติบนโลกใบนี้ ประเทศที่เจริญมากเพียงประเทศเดียวในตะวันตก ตามสถิติที่ประกาศออกมา ใช้น้ำมัน ห้าร้อยแปดสิบ ล้านแกลลอนต่อหนึ่งวันเท่านั้นเองสำหรับใช้กับเครื่องยนต์รถ เรื่องอะไรต่างๆที่ต้องใช้น้ำมันนั้นแหละ หนึ่งวันยังใช้เท่านี้ หนึ่งเดือน หนึ่งปี หลายสิบปีมันจะเท่าไหร่ แล้วก็ประเทศเดียวเท่านั้นนะ มันยังมีอีกหลายประเทศ กี่ร้อยประเทศก็ว่าได้ ยังไม่คิดรวมกันบนโลกใบนี้ ที่เรียกว่าผลาญทรัพยากรของธรรมชาติก็เพราะว่า เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ที่ใช้ไปนั้น เพื่อประโยชน์ทางวัตถุที่ไม่จำเป็น นี่ก็กลายเป็นคนที่มองเห็นความจำเป็นหรือไม่จำเป็น ผิดแผกแตกต่างจากที่เขามองกันอยู่ รถยนต์รถไฟ เรือบินหรืออะไรต่างๆที่มากไปกว่าเรือบินนั้นใช้น้ำมันทั้งนั้น แล้วก็เป็นสิ่งที่มนุษย์จำเป็นที่จะต้องทำ นั่นก็ยังนิดเดียว ถ้ามาดูถึงว่าที่เขาบินไปบินมาว่อนอยู่ในโลก เวลานี้ใช้น้ำมันมากที่สุด หรือขับรถเร็วจีอยู่ตลอดวันตลอดคืนในโลกเวลานี้ใช้น้ำมันมากที่สุด มันเป็นเรื่องไม่จำเป็นมันเป็นเรื่องที่สร้างมันขึ้นมาให้จำเป็น ไปคิดดูให้เห็นความจริงหรือความลับในข้อนี้อย่างเช่นอยู่ในกรุงเทพ แล้วขับรถยนต์ไปบางแสนนั้น มันจำเป็นหรือไม่จำเป็นกันแน่ หรือไปหาความสำราญอย่างอื่น จะเห็นได้ว่า บางอย่างไม่จำเป็น นี่จะเข้าไปตั้งครึ่งหนึ่งของน้ำมันที่ใช้ไปเสียแล้ว แล้วที่เขาเรียกว่าธุรการงานนั้น เป็นธุรการแกล้งว่าทั้งนั้น ไม่จำเป็นที่จะต้องทำ มันก็กลายเป็นธุรการงานขึ้นมา เมื่อนั่งรถไปหรือไปเที่ยวตามสถานที่เหล่านั้นบ้างเหล่านี้บ้าง เนื่องจากมีคนคะยั้นคะยอให้ไปบ้างกลัวว่าจะเป็นคนที่ไม่ฉลาด ให้ไปดูที่อย่างนั้นอย่างนี้เสียบ้างก็ไปกัน แล้วก็มีแต่ความคิดที่ว่าเศร้าสลดสังเวช ที่ว่าเราก็มาพลอยถลุงน้ำมันส่วนหนึ่งไปกับเขาด้วยเหมือนกันหรือนี่ ทั้งที่มันนิดเดียวเท่านั้น เขาถลุงน้ำมันกันอย่างมากมายมหาศาล ไม่ว่าจะเป็นต่างประเทศหรือประเทศของเรานี่แหละ ลองทำจิตใจให้เป็นธรรมะคิดดูสิว่า เผากันไปในลักษณะอย่างไรบ้าง ยิ่งคนที่มีเงินเหลือใช้อีกด้วยแล้วเขาเผากันในลักษณะอย่างไรนี่เขาคิดว่าหาความเพลิดเพลินใส่ตัวมันคุ้มกันแล้ว แล้วไปเอาเงินมากมายนั้นมาจากไหนล่ะ แล้วมาทำสิ่งที่ไม่จำเป็นจะต้องทำอย่างนี้ มันเป็นอย่างไร เรียกว่าเป็นการช่วยกันล้างผลาญทรัพยากรจากธรรมชาติ นี่เราพูดกันแต่เพียงแค่เรื่องน้ำมันอย่างเดียวนะและสินแร่แปรธาตุต่างๆอีกมากมายกระทั่งต้นหมากรากไม้ กระทั่งสัตว์เล็กสัตว์น้อยสัตว์เดรัจฉานที่มีชีวิตต่างๆที่เป็นเพื่อนเกิดแก่เจ็บตายของมนุษย์อยู่บนโลกใบนี้นั้น จนที่สุดกระทั่งคนด้วยกันเองก็ช่วยกันล้างผลาญให้หมดสิ้นไป พร้อมที่จะล้างผลาญกันด้วยอาวุธที่ร้ายแรงขึ้นเรื่อยๆ ล้างผลาญคนกันเองนับตั้งแต่สินแร่ขึ้นมาถึงพืชพันธุ์ธัญญาหารกระทั่งมาถึงมนุษย์นี้เรียกว่าทรัพยากรจากธรรมชาติทั้งสิ้น จะมองเห็นได้ว่าเป็นการล้างผลาญโดยไม่จำเป็น วันหนึ่งหนึ่งเท่าไรกัน แล้วนี่แหละคือหายนะอย่างหนึ่งอย่างที่น่าหวาดเสียวเพราะปัญหาจะเกิดขึ้นจากการไม่พอกินไม่พอใช้ อาจจะเร็วเกินไปอีกด้วย หรือถ้าน้ำมันหมดไปจากโลกใบนี้แล้วจะต้องแสวงหากำลังทางอื่น เช่นกำลังจากปรมาณูหรือก็จะยิ่งยุ่งกันไปใหญ่กว่าเดิมอีก สมัยที่เขาไม่รู้จักน้ำมัน สมัยนั้นเป็นสมัยคนป่าคนเถื่อน ก็ยังไม่รู้จักใช้น้ำมันกันหรือปู่ย่าตายายของเราสมัยโน้นเมื่อไม่กี่ร้อยปีมานี้ก็ยังไม่รู้จักใช้น้ำมันตามตะเกียงกัน ใช้ของอย่างอื่นทั้งนั้นใช้ของโบราณโบราณตามมีตามได้ อย่างเช่นการใช้แสงสว่างก็ใช้จากการจุดขี้ไต้อย่างนี้ไม่ได้ใช้น้ำมันดิบเติมเครื่องทำไฟฟ้าแต่อย่างใด อย่างนี้ คนก็อยู่ก็ด้วยความผาสุกสงบเย็น ไม่ได้ผลาญสมบัติของธรรมชาติแต่อย่างใด ธรรมชาติก็เลยรุ่มรวยอยู่ในแผ่นดินนี้ แล้วเอามาให้ลูกหลานสมัยนี้ถลุงกันเล่น มันก็จะหมดสิ้นไปได้ ปัญหาที่จะเกิดขึ้นรอบด้าน ซึ่งจะนำไปสู่การแข่งขันแย่งชิงเบียดเบียนหรือสงครามทั้งนั้น นี่เป็นตัวอย่างที่เรียกว่าเป็นความหายนะ ทางฝ่ายวิญญาณ มากขึ้นเรื่อยๆเป็นความลกความหนาหรือเจริญทางฝ่ายวัตถุมากขึ้น ฉะนั้น ฆราวาสหรือโลกของฆราวาสเป็นผู้รับกรรมนี้ มาถึงข้อที่ร้ายแรงอีกข้อหนึ่งก็ว่า ยุคปัจจุบันนี้ มีบางคนบางท่านเอาศาสนาลงมารับใช้ทางการปกครองและตนเองเพื่อเป็นทาสทางการเมือง คนต้องการประโยชน์ทางวัตถุอย่างหลับหูหลับตาที่สุดแล้ว หาอะไรที่จะเอามาใช้เป็นเครื่องมือได้ ก็เอามาใช้กันหมดสิ้น กระทั่งเอาศาสนามาใช้เพื่อประโยชน์แก่ตนเอง ยกตัวอย่างเช่นใช้คำสั่งสอนในทางศาสนา ก็เลือกเอามาแต่งในแง่หรือส่วนที่จะใช้เป็นเครื่องมือทางวัตถุ จะพูดเรื่องศาสนากันแต่เรื่องที่ช่วยกันหาวัตถุช่วยกันสร้างวัตถุ ธรรมะข้อไหนจะมาช่วยให้เกิดความเข้มแข็งในทางหาวัตถุนั้นก็เอามาพูดกันเสีย แต่ธรรมะที่นอกเหนือจากนั้น จะปิดเสียไม่ยอมพูด บางคนเอาศาสนามาพูดเป็นเครื่องกระตุ้นจิตใจ ในทำนองปรัชญาให้เกิดการรักชาติรักพวกพ้องเห็นแก่พวกอย่างนี้ก็มี ทุกอย่างนำมาใช้เป็นเครื่องมือหมด แม้ในลักษณะที่เป็นพิธีการหรือแม้ในการสงครามก็ทำพิธีการ บางทีก็จะอ้างว่าเพื่อความอยู่รอดของศาสนาด้วย ต้องไปทำร้ายคนอื่นให้เสียหาย อันนี้ถ้าทำถูกต้องตามหลักก็เพื่อการเป็นอยู่ของธรรมะในโลกจริงๆมันก็ดูดียังถูกต้องอยู่ แต่เดี๋ยวนี้ รบราฆ่าฟันสู้กันนั้น ก็เพื่อตัวกูของกู แล้วก็อ้างว่ารบกันเพื่อศาสนา หรือเพื่อนั่นเพื่อนี่ ก็เลยเอามาใช้เป็นบริวารในการสู้รบแบบสงคราม ซึ่งเป็นการทำร้ายผู้อื่นให้เกิดความเสียหายได้นั่นเอง ช่วยกดติดตามและกดแชร์คลิปนี้ เพื่อให้ธรรมะเป็นทานได้บุญจากการให้ สาธุ เจริญในบุญขอบพระคุณสวัสดีครับ